สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มทีวีเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาซ่อมฝาท้ายนะครับผม ฝาท้ายที่หลวมนะครับ สังเกตดูนะ เนี่ยหลวม เนี่ย มันจะให้ตัวได้นะครับ มันจะให้ตัวได้ประมาณเกือบเซนเลยนะครับ เขย่าได้ประมาณเกือบครึ่งเซนอะเซนหนึ่งเนี่ย เห็นไหมเขย่าได้อ่ะท้ายหน่อย ท้ายใกล้ๆเลยก็ได้ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ฝาท้ายใครเขย่าได้อย่างนี้นะครับ แสดงว่ามันหลวมเยอะครับ แก้ไขเบื้องต้น ตรงนี้ครับใกล้ๆ เห็นน็อตคอตัวนี้ไหมครับ คอล็อกตัวนี้เนาะตัวนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะสปริงตัวนี้ แต่ว่านี่น็อตคอเนี่ย คลายเลยครับคลายน็อตก่อน คลายเฉยๆนะครับ ไม่ต้องขันออกคลายเฉยๆคลายมันขยับได้ ดันเข้าไปสุดเลยครับ ดันเข้าไปสุดเลย แล้วก็ล็อกคืนนะครับ ล็อกคืน จะเห็นว่ามันขยับเข้าไปประมาณครึ่งเซนนะครับผม ว่าเบ้ามันใหญ่อยู่ครับ ล็อกให้แน่นนะครับโอเคครับได้แล้วนะครับ หลังจากดัดแปลงซ่อมไปนะครับ ไม่มีเสียงดังแล้วครับ แน่นก็คือขยับเข้าข้างเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งก็ดึงออกข้างหลังนะครับ ข้างหน้าอีกข้างหนึ่งเพื่อที่จะให้มันรั้งกันนะครับ ขยับตัวคอล็อกนะครับ เข้าข้างในข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ ขันดึงกลับข้างหลังนะครับ มันเพื่อที่จะรั้งกันเนี่ยแน่นแล้วครับเนี่ยแน่นเลยนะครับ ดึงนะครับ แน่นเลยครับเนี่ยแน่น มันดีดกัน แน่นเลยครับ ไม่มีเสียงดังแล้ว แน่นปึ๊กเลยครับ โอเค